หลังจากที่เราถอดตัวถังออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปัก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 ออกเรียบร้อยเราก็จะมาทำการถอดที่ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ ปั๊บเข้าไป อีกด้านหนึ่งครับ กล้องอาจจะ ไม่มีใครจับกล้องช่วยนะครับวันนี้ลืมขากล้อง ถอดน็อตยึด ชุดนี้ออกมา ปั๊บ ตัว12ตัวนะครับ อาการมันเบื้องต้นแต่ก่อนก็ซ่อมไปแล้วครับ จะเป็น แม่เหล็กหลุด นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์10นะครับเดี๋ยวหาประเจ ครับมาหลังจากถอดน็อตเบอร์10ออก2ตัวแล้วก็ เราจะตีออกเลยนะครับ ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกไป เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ หยิบออกมาเลย ทีนี้ผมก็เลยไปของเก่า ได้ของเก่ามานะครับ ของเก่ามาประมาณนี้นะครับผมก็จะมายำ ใส่กับชุดนี้ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเพราะอันเก่ามันถ่านขาด ตัวนี้ก็คือทุ่นมัน หลุดนะครับ ผมก็จะมาดูว่าใส่กัน จะตัวไหนใช้ได้ก็จะยำใส่นะครับเพื่อให้มันใช้ได้ ประวัติเคยซ่อมแล้วนะครับ ผมก็ซื้อถ่านมาใหม่นะครับ ซื้อถ่านมาใหม่ ก็จะมีชุดถ่าน นะครับถ่านก้อนเล็กก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่น่าจะเป็นของโซนิกนะครับ นี่เป็นถ่านก้อนเล็กต่อมาผมก็จะมา ดูกันว่า ตัวไหนมันเสีย นะครับจะเป็นประแจเบอร์7นะครับ เบอร์7แล้วมันจะ เหยาะน้ำมันใส่ก่อน ไม่ได้ถอดนาน ตัวนี้มันถอดยากตามหน่อยผมต้องใช้ประแจจับช่วย เป็นยี่ห้อของมิตซูบ้านะครับ มิตซูบ้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการถอดแล้วก็ประกอบกันเลย โอเคนะครับ ก็พอดีมันซ่อมบ่อยครับ ขันง่ายหน่อยปกติต้องใช้ประแจแหวนเบอร์7ถึงจะถอดง่ายนะครับ ยี่ห้อนี้คงจะมากับรถ ถอดดูว่าอาการจะเป็นยังไงแต่ก่อน ขอบตรง เปลือกนอกนะครับมันจะมีแม่เหล็ก2แถบ2ขั้ว มันหลุด ผมก็เลยใส่กาวอีพ็อกซี่ใส่ ก็ใช้ได้อยู่2 ปีมั้ง ก็เลยพังไม่มีเวลาซ่อม พอดีก็มีโอกาสมานะครับ ก็เลยทำคลิป ส่วนมากก็คือถ่านมันหมดก่อนเริ่มต้นนะครับถ่านหมดถ้าเราซื้อถ่านใหม่ใส่ตามท้องตลาดมันก็จะหมดเร็ว นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ2 ปีซ่อม2 ปีซ่อม ใช้ไปใช้มาพอมันนานไปก็ สึกตามอายุการใช้งานครับ ก็ซ่อมซื้อสมัยก็ไม่แพงครับ แต่ก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ หาดูตัวไหนที่มันสับเปลี่ยนกันได้ก็จะใส่ พอดีไปร้าน ซ่อมมาก็มีของเชียงกง นะครับ แนะนำ ซื้อใหม่ก็ไม่แพงนะครับ แต่ก็เสียดายยี่ห้อ ที่มากับรถ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าข้างในเป็นอาการยังไงครับ เลย ไปเรื่อยๆนะครับ มาเลยครับ ปั๊บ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  ปั๊บ อาการนะครับ ไม่ต้องพูดถึง ปุ๊บ ดูครับกระจายเลย น่าจะใช้แต่ฝาหลังตัวนี้นะครับ ผมจะยำใส่ นี่ครับดูครับ นี่แม่เหล็กตัวนี้น่ามันหลุดนะครับดูครับ ทุ่นน่าจะไปแล้วล่ะ นะครับเมา ใช้งานเนี่ยแม่เหล็กมันหลุดอย่างนี้ครับ นะแต่ก่อนนี่อาการ ผมก็เลยจะเอาของใหม่ มายำใส่ นะครับผมจะยำใส่ได้ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนถ่าน ถ่านหมดนะครับ ผมจะเปลี่ยนขั้วถ่านใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาดู ผมซื้อถ่านเดี๋ยวถ่านให้ดู ชุดนี้ ผลการก็ตามอายุการใช้งานนะ มันจะยำน่าจะฝานี้ใส่ สกรูก็ขาดคงจะได้ชุดเดิมแล้ว เป่าทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ชุดถ่านใหม่เข้าไปนะครับ ที่ซื้อมาก็จะเป็นถ่านมอเตอร์สตาร์ทชุดเล็ก เวฟ125 i new ก้อน เล็ก นะครับถ่านเล็กยังไงมาดูนี่ก้อนเล็ก ชุดนี้ก็จะมีถ่านขั้วบวกนะครับ จะมีถ่านขั้วบวกขั้วลบ ก็จะมีสปริงดันถ่าน ตามที่เราถอดออกนะครับ เพิ่มเข้าไป จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะทำความสะอาดล้าง แล้วก็จะประกอบ นะครับ โอเค มาดูนะครับ หลังจากที่เราถอดสกรู ถ่านชุดนี้ออก โอ้โห ดูนะครับ มีแหวนฐานตรงนี้เราจะเปลี่ยน ฐานตรงนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฐานมันก็จะฐานใหม่ใส่ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่ผมจะทำความสะอาดเป่าฝุ่นออกให้หมดก่อน เดี๋ยวผมจะถอดซองแปลงถ่านออก เอาซองออกเพื่อจะถอดขั้วบวก เอาซองมาทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเค ถอดซองชุดนี้ออกมา ปั๊บอย่าให้มันแตกนะครับ แต่ก็มีอะไรสำรองอยู่ แต่ตัวนี้มันสกรูขาดนะครับผมถอดสกรูขาด ผมจะยำใส่นะครับ ซองออกเสร็จเรียบร้อย แถบตัวนี้ระวังนะครับ เนี่ยอย่าลืมใส่ แถบรองซองแปลงถ่านนะครับ มาดูตัวนี้ก็จะถอด สำคัญเลย มิซูว่า ทนทาน ก็จะทำการ ล็อก เพราะว่ามันตามมา เวลาเราคัน ใช้ อันนี้จับกุญแจปากตายผมก็ ไม่ได้หยิบมาด้วย ซ่อมอยู่บ้านนะครับวันนี้ ซ่อมรถตัวเอง ลองดูกัน ที่มันตามเพราะอะไร จะเปลี่ยนชุดนี้ละ ขันให้ดู มันไม่ล็อก เราจะต้องทำให้มันล็อก ครับ ขันออกฝั่งโน้น ต้องล็อกฝั่งนี้ โอเค ต้องใช้วิชามารครับ เดี๋ยว ลองดูก่อนนี้จะออกไหมเอ่ย ไม่ได้ครับ แล้วครับหลังจากที่เรารื้อนะครับดูกัน รื้อหน้างานเราจะย้ำนะครับเพื่อจะให้ชิ้นงานออกมาดีที่สุด ปอกตัวนี้ดีนะครับ ส่วนปอกตัวนี้ เสียนะครับที่แม่เหล็กหลุดนะครับ ตัวนี้เสีย มันหลุด แล้วก็ทำให้การ เสียดสีของแกนทุ่น นะทุ่นก็หมดไปด้วย นะครับ commutator ก็หายนะครับฝานี้ใส่ชุดนี้ยึดเรียบร้อยเราจะใส่ซองแผ่นรอง เราล้างที่ เสื้อมันก่อนนะครับเบนซินล้างให้สะอาด ดำปีเลยนะครับล้างใหม่ แล้วก็ค่อยไปเป่า ล้างมือก่อน สุดยอดครับเรียนช่างต้องมือดำ แต่ใจไม่ดำว่าอย่างนั้นเพื่อนว่า โอเคนะครับ ก็อยากจะได้ของโรงงาน นะแล้วก็มาวาง ใส่กล่องตรงนี้ ต่อไป ที่สอง ชุดนี้เราจะล้างเขม่าถ่าน ที่ชุดนี้ออก โอเค ความสะอาดนิดนึง นะครับก่อนที่จะไล่ ทุ่นนะครับชุดหน้า ฝาหน้าก่อน ตรงนี้อย่าให้มันหล่นนะครับอย่าให้มันหล่น เขม่าเต็ม ตายละ โอ้ลิงถูกน้ำมันละ ไม่เป็นไร ตากแดด อย่าลืมนะแหวนอยู่ยังไง ปึ๊บ ทุ่นครับ ล้างให้สะอาด มือใหม่ก็ ตัวไหนไม่จำเป็นจะถอดก็อย่าถอดนะครับ ที่สำคัญคือชุดนี้นะครับแล้วก็เอาแปรงทองเหลืองครับ ขัด หน้าสัมผัสของถ่าน หรือกระดาษทรายนะครับ ต้องลอง ให้มัน สวยกว่านี้นิดนึงแล้วก็จะขัดกระดาษทรายนะฮะ กระดาษทรายขัดนี้ก็ เบอร์ละเอียดนิดนึง เดี๋ยวมันกินหน้าสัมผัสหมด นะครับ ขูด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  ชุดนี้เข้าไป ขูดไปเรื่อยๆ การซ่อมมอเตอร์นี้มอเตอร์ก็จะทำหน้าที่ขับเครื่องยนต์ให้เกิดการหมุนแล้วก็สตาร์ทเครื่อง นะครับ เราต้องซ่อมบำรุงเป็นนะ โอเค ว่ามันยังใหม่ๆอยู่นะ ใหม่ๆอยู่ฐานมันสึกฝามันหลุด มาแล้ว เอามือให้สะอาด เราจะไปประกอบ น่าจะเอา ชุดใหม่ดีกว่าถึงไม่กรอบ ชุดนี้ใส่แทน ซองแปรงถ่านนะครับ ซองแปรงถ่าน ฝาหน้าฝาหลังทุ่น ซองแปรงถ่าน ที่สำคัญตัวนี้ลูกปืนเม็ดชุดนี้ นะครับ เราจะเป่าลมให้มันสะอาด แล้วก็ประกอบครับ ใช่ครับ สตาร์ทยังนะ ล้างอีกรอบนะครับ มาดูขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวปล่อยมันแห้งก่อน เอามือให้สะอาดก่อน เอ้ยสุดยอดนะครับ เดี๋ยวจะไล่ประกอบ โอเคนะครับ เราจะมาประกอบกันเลย อันดับแรกเราล้างทำความสะอาดใส่ขั้วถ่าน ให้แน่นนะครับเซตแรก ยึดแน่นแล้วก็มาใส่ที่รอง ซองแปรงถ่าน นะครับ ชุดนี้เข้าไป ถ้าไม่อยากซ่อมก็ซื้อใหม่นะครับ <laughs> เอา เพื่อเรียนรู้นะครับคลิปนี้แบ่งปันกันไป อาการก็ แบตก็ดี ไฟก็ดี ระบบสตาร์ทสวิตช์ก็ดี แต่ชุดนี้เสียก็ เปลี่ยน มาดูที่ซองแปลงถ่านนะครับ เซตนี้ถูกต้องไหมเนี่ย โอเค เซตนี้เข้าไป เดี๋ยวดูจังหวะก่อนครับ เราจะมุมนี้ดีกว่า มุมนี้น่าจะใช่นะครับ นี่ ถูกต้องแล้ว อันนั้นก็ยึดเลยนะครับ เซตนี้อย่าให้มันลงกาวเวลาเราใส่ ถ่านอีกลูก ที่ซื้อมาใหม่ อยู่ไหนเอ่ย นี่เลย ก็จะมีให้มามีสปริง นะครับมีสกรูให้ใหม่นะครับต้องเปลี่ยนสกรูใหม่ ได้ใหม่แล้ว ปั๊บ สกรูให้มาตัวเดียว เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวเดียว ต้องใส่ตัวยึดนี้เราก็ใส่สกรูธรรมดาเข้าไป เพื่อไม่ให้มันสึกก็ ตะละบีนิดนึง นะครับ เอ้ย ลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมแหวนนะครับ ปั๊บ เพื่อยึดซองแปรงถ่านอีกด้านหนึ่งไว้ ดูดไหม ปั๊บเข้าไป ปั๊บ ร้อย ต่อมา เราก็จะยึด ขาของ แปรงถ่านอีกตัวนะครับ แปรงถ่านอีกตัว ปั๊บเข้าไป ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวกาวนะครับ ถ่านอีกขั้ว จะลงล็อกนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีล็อกมันอยู่ ปั๊บมามุมนี้นะครับ ลงไหมเอ่ย ปั๊บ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 ไป ตึงมือพอครับ ปั๊บ โอเค ดังนั้นเราก็มาแต่งสปริงใส่นะครับแล้วก็ใส่ เรามาเช็คทุ่นชุดนี้ก่อน ซองแปรงถ่าน มันจะมีหน้าสัมผัสเห็นไหมเป็นร่อง เพื่อจะมาสัมผัสกับ ชุดนี้นะ หน้าตัวนี้อันนี้แปรงถ่านนะครับ ซองแปรงถ่าน ทุ่นอาร์เมเจอร์ก็จะมีตัวนี้ภาษาที่เขาเรียกว่า commutator นะครับ commutator อย่าให้มันกระแทกอย่าให้มันหล่นนะครับ ตามหลังต้องขัดให้สะอาดกว่านี้ต้องขัดอีกนิดนึง นะครับขัดนิดนึง ถู ขัดไปมันจะได้แรงครับ ถ้าหน้าสัมผัสตัวนี้โดนฝุ่นถ่านโดนเขม่า นะครับมันก็ไม่แรงต้องถอดมาล้าง ทำความสะอาดเปลี่ยนถ่านใหม่ นะขัด กระดาษเบอร์ ที่มันละเอียดหน่อย ขัด นะครับ commutator ถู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  อย่าให้มันโดนน้ำมัน จระบี ที่เราหล่อลื่น ตัวนี้มันจะหมุนในรอบของการสตาร์ทเฉยๆครับ หน้าที่คือหมุนในรอบของการห่วงของการสตาร์ท นี่คือการซ่อมบำรุงมอเตอร์สตาร์ทรถจักรยานยนต์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อน่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนประกอบแต่กลไกที่ปลายชุดนี้ก็ แล้วแต่ค่ายนะ อาจจะซิจะใส่ก็มาดันที่สปริง ถ่านก่อนนะครับ ใส่สปริงเข้าไปซองแปลงถ่าน ชุดนี้เหมือนกันครับ ก็ใส่ ดันชุดนี้ตัวนี้จะ ยุ่งยากหน่อยนิดนึงนะครับกลไกมัน ต้องอาศัยผู้ชำนาญทำบ่อย นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ก่อน หาวิธีนะครับต้องหาวิธีเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้ผมใส่ขั้นตอนให้ดู นะจะมีเข็มมีอะไรยึดก็แล้วแต่ทักษะ แล้วแต่ทักษะแล้วก็ดันฐานชุดนี้เข้าไปต้องเอาหัวด้านสัมผัสตัวนี้ ดันออกด้านนอกนะครับอย่าเข้าผิดด้านนะครับทั้งสองฝั่ง มาดูครับเดี๋ยวขั้นตอนการใส่ ช้านิดหนึ่งนะ กดเข้าไปในซอง สปริงเข้าไป ตัวช่วยนิดหนึ่ง ปั๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยมันเด้งครับเด้งอย่างนี้ นะ เด้งอย่างนี้ นี่โอเคด้านหนึ่งได้แล้ว ส่วนอีกด้านนะครับ มันจะลำบากหน่อย ลำบากหน่อย ปั๊บเดี๋ยวสปริงชุดนี้มากัน ใส่สปริงตัวนี้เข้าไป ก็ใส่ฐานอีกตัวครับ ใส่ฐานอีกตัว โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ชุดฐาน สังเกตนะครับเวลาเราใส่ นี่สปริงอยู่ในซองแปลงถ่านแล้วก็ถ่าน แล้วก็มาเช็คความถูกต้องอีกครั้ง โอเคนะครับจะประมาณนี้แล้วเราก็มาประกอบกันเลย นะครับมาดูที่เปลือกนอกนะครับก็จะมีแม่เหล็ก มันจะมีเดือยแล้วก็ บ่าตรงนี้นะครับ น่าจะลองชุดนี้ เวลาประกอบเข้าไประวังนะครับมันจะดูด แล้วก็ทำให้ชุดทุ่นนี้หลุดออกมาได้นะครับ ปั๊บ เดี๋ยวผมมาดูที่โอลิงก์กันตรงนี้ก่อน อยู่ชุดไหน เดี๋ยวดูดิ นี่ ใส่ใหม่อีกครั้งนะครับ ปึ๊บเข้าไป ครับเรียบร้อยครับ ใส่ฝาหน้า ฝาหน้านี้ จะมีชุด แหวน ลงมาก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ชโลมจระบีนิดหนึ่งได้นะครับตรงลูกปืน ฝาครอบหน้า จระบีใส่นิดหนึ่ง แล้วลื่น ตรงนี้มันรอบสูงครับ ชโลมนิดหนึ่ง เรามาลองกันนะครับ ต้องเล็งว่ารูน็อตอยู่ตรงไหนเอ่ย มุมนี้ เดี๋ยวมันยังไม่เข้าล็อก โอเค เรียบร้อย แล้วก็ใส่สกรูนะครับ กูผมจะเอาสกรูตัวใหม่ใส่ แล้วขันน็อตยึด สกรูนี้จะเป็นเบอร์7นะครับ ลำบากหน่อย แจก็หายากด้วย ให้ตึงมือก่อนนะครับ ขันลงไป ก็ครีมนี่แหละครับ เพราะตัวเก่าถอดยากครั้งแรกก็ สกัดแหละครับค้อน ตีเข้าไป เดี๋ยวผมลอง แล้วก็จะเทสให้ดูนะครับ ถ้ามันหมุนก็แสดงว่าใช้ได้ ซื้อใหม่ก็หลายร้อยอยู่นะครับ นี้ไป ขอเพื่อนมา ยำใส่กับตัวเก่าพอดีครับก็เลยซื้อแต่แบตใหม่ ผมว่ามันสภาพมันดูดีอยู่ แต่ทุกวันนี้ช่างไม่ได้เปลี่ยนหรอก เปลี่ยนของใหม่เปลี่ยนของใหม่ใส่ ที่ซื้อมาใส่ ไม่ทนทานเหมือนกับมาจากโรงงานนะ ความรู้สึกที่สัมผัสเห็นได้ ตอนที่มาก็ใช้ได้หลายปี4 ปี 5 ปี หลังจากนั้นมันก็ถ่านหมดถ่านหมดแล้วก็เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนถ่านใช้ไปใช้มาก็แม่เหล็กหลุดอีกทุ่นสึกอีก จะซื้อใส่ใหม่ก็ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับ คลิปนี้ยาวๆกันเลยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ โมตาดแจ่มๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ จะได้มีกำลังใจทำช่องขึ้นมา ให้ FC ได้ ดูกันนะครับ ในการซ่อม ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ระบบไฟ ทั้งแอร์นะครับ สิ่งประดิษฐ์ นะครับบางครั้งก็ดูคลิปเขาก็มาลองทำบ้างๆเป็นเพื่อการเรียนรู้นะครับบางครั้งก็ไปเที่ยว ปนเปื้อนกันไปนะครับ หลายคอนเทนต์บางครั้งก็ไปวัวไปควาย มาบ้านนอกไม่มีอะไร ประแจก็ไม่ครบมือนะครับ ใช้ครีมกับไขควงครับ ทำมา เอาทดลองให้ดูว่า ใช้ได้หรือไม่ มาลองกันเลย มาดูครับแบตเตอรี่มาใหม่ครับเบิกใหม่เลยครับจากศูนย์เลยนะครับ ผมก็จะใส่ขั้วเข้าไป น่าจะ ขั้วไหนเนี่ย ไปเจอสายไฟเศษอยู่ครับมันรู้มันต่อไง ไหนโอเค ตัวนี้เป็นบวกนะครับมันลงที่บวก ตัวนี้ลงกาว ลงกาว กาวผมไม่ต้องลงก็ได้จิ้มเลยนะครับ ปั๊บ จึ๊บ โอ้โห จะได้นะครับเอาอีกรอบครับ กาวแน่นไหมเนี่ย โอ้โห ดูครับ แรงครับ โอ้สายไฟมันเล็กครับร้อนร้อน ไปใส่กันเลย มาครับมือกล้องตื่นเลยนะครับมือกล้อง เด็ดแรงครับ แต่ใช้งาน แต่ซ่อม มาซ่อมมาเลย โอเคครับดู ขั้นตอนการลองครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเช็คดูที่โอลิง จะได้เช็คระบบคาบูด้วยรุ่นนี้ ใส่ชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณ นี้ ก็จะมีแหวน ลอง พักคลิปก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ยึดที่ สกรูขั้วบวก ตรงนี้สำคัญนะ เอาให้แน่นนะครับ ถ้าแน่นมันจะร้อน ปกติก็จะมีหมวกครอบ มันก็สึกตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ดัดแปลงเอาผ้าเทปมาใส่ก็ได้ นะครับอันนี้ผมใส่ชั่วคราวเข้าไป KEE กระแทกนิดนึง นะครับ โอลิงมันน่าจะใหญ่นะครับ เพราะว่าโดน น้ำมัน ลืมเปลี่ยนออก เปลี่ยนตัวนี้เข้าไป ใหญ่จริงไหม ดูดิ ไม่น่ามีปัญหานะครับ เช็ด ครอบชุดนี้เข้าไป เล็งเข้าไปน็อตข้างนอกให้มันตรง ปีน็อตเข้าไปเลยนะครับ ปีน็อตช่วย พอขันเข้าไปแล้วจะได้ลองนะครับ อย่าลืมกาวอ่ะลืมกาวครับลืมสายกาวด้วย สายกาวนะครับ โอเคนะครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดสวิตช์กันเลย ปั๊บกดสตาร์ทครับ ว้าว โอเคเลยนะครับไม่ต้องสตาร์ทเท้าแล้ว เราครับ โอเคครับ แรง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบในการซ่อมระบบมอเตอร์สตาร์ทเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ